ผมก็ขออนุญาตที่จะเล่าสู่กันฟังก่อนที่จะเข้าประเด็นหลักที่ที่เราจั่วหัวกันนะครับว่าวันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรามีผบตรคนใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
เคาะกันเรียบร้อยแล้วนะครับคนที่จะมาแทนพลตำรวจเอกจากทิพย์ เนี่ยนะครับก็วันนี้ลุงตู่ก็ไปประชุมกตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เคาะรายชื่อพลตำรวจ เอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยเคยแปะข้างฝาไว้แล้วว่าชื่อคนนี้มาแน่นอนสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยแล้ววันนี้ก็
อ่า กับ อ่า กับ
confirm เรียบร้อยด้วยมติของกตรนะครับอ่าเราเราไม่ใช่เป็นโหรแต่ว่าเราก็พอจะเดาอะไรออกนะครับว่าแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหน่วยอีกหน่วยหนึ่งที่น่าสนใจคือว่า
อ่า อืม กับ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็ ได้ชื่อของผู้บัญชาการคนใหม่นะครับ ผู้บัญชาการคนใหม่นี่ถือว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยนะคุณสุ
ครับ
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมล
อืม
ขีดเส้นใต้นามสกุลสุขวิมลเอาไว้ก็แล้วกันนะครับลองไปดูว่านามสกุลนี้เป็นอย่างไรขยับจากรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขึ้นมานั่งคุมกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางติดยศพลตำรวจโทนะครับแล้วก็
โอ้ ฮะ ครับ ครับ โอ้
คู่หูของพลตำรวจ ตรีต่อศักดิ์ขยับขึ้นมาเป็นรองก็คือตามกันขึ้นมาเลยเป็นแผงเลยนะครับ
ครับ
พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชเนี่ยขยับจากผู้การกองปราบขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็โยกพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มมาคุมกองปราบนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการจัดกำลังกันของของเอ่อตำรวจนะครับซึ่งซึ่งก็ลงตัวเรียบร้อย
ฮะ ครับ ฮะ โอ้
เป็นยังไง
ก็เรียกว่าในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยุคสมัยต่อไปนี่
ครับ ครับ
เสร็จตะข่ายฟ้าไปแล้ว
เออครับ
นะ
อืม
ก็ต้องดูอีกสามเหล่าทัพ
ใช่ใช่
ก็เป็นจากข่าวลือเชิงลึกที่เราพยายามแคปมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นไปตามนั้นนี่แสดงว่าตะข่ายฟ้าครอบคลุมหมดสี่เหล่าทัพ
เออครับอืม
ทั้งหมดแถวต้อง นะ
<laughs> ครับอ้าว